แฮปปี้โมโต ข่าวสารแวดวงสองล้อ Honda CBR เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ จะมาตอนไหน หลังพบการจดสิทธิบัตรใหม่ ในไม่กี่เดือนมานี้ได้พบข่าวลือเกี่ยวกับรถสปอร์ตรุ่นใหม่ของ Honda ที่จะใช้เครื่องยนต์ของ Honda Hornet มาใส่ในแฟริ่งแบบสปอร์ต จนมีภาพ render ออกมาเกี่ยวกับหน้าตาที่คาดว่าน่าจะเป็น ซึ่งรถสปอร์ตระดับกลางนี้ ในโซนยุโรป Honda ไม่มีการขาย ประกอบกับ Honda ได้พัฒนาพิกัด ห้าร้อย ซีซี ที่เป็นเครื่องยนต์สองสูบคู่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี ที่ให้พละกำลัง สี่สิบแปด แรงม้า และได้พัฒนาออกมาหลายรุ่นมากมาย และก็ยังมีอีกที่เป็น หกร้อยห้าสิบ ซีซี สี่สูบเรียง สำหรับ Honda Hornet ที่คาดว่าจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนา Honda CBR เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ซีซี สองสูบคู่ ผ่านมาตรฐานยูโรไฟว์ มีพละกำลัง เก้าสิบสอง แรงม้าที่ เก้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตร ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที โดยรถรุ่นนี้มีการคาดการณ์อย่างมั่นใจ ว่าจะเป็นพื้นฐานของรถซูเปอร์สปอร์ตของค่ายปีกนกในอนาคต การยื่นจดสิทธิบัตรและภาพการออกแบบนั้น มีลักษณะเป็นรถสปอร์ต full fairing ที่พัฒนาบนแพลตฟอร์มของ Honda Hornet ระบบกันสะเทือนโช้คต่ำลงตามสไตล์รถสปอร์ต ซึ่งช่องอากาศอยู่ที่แฟริ่งด้านข้าง ซึ่งมองคร่าวๆแล้ว รถคันนี้เกือบสมบูรณ์ที่จะเป็นรถสปอร์ตรุ่นใหม่ของ Honda และเชื่อได้อย่างแน่นอนว่าต้องเป็น CBR เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ อย่างแน่นอน จากการคาดการณ์ของสื่อต่างๆ Honda CBR เจ็ดร้อยห้าสิบ อาร์ คาดว่าปีหน้าน่าจะได้เห็นข่าวที่ชัดเจนมากขึ้น และน่าจะได้เห็นตัวอย่างของรถถูกปล่อยออกมา อย่างไรก็ตามเราจะมาติดตามข่าวสารแวดวงสองล้อกันต่อไป